15 สิงหาคม 2566 ค่ะพี่น้อง มาเลาะเก็บเห็ดดินกับยายตุ้มอีกวันหนึ่งนะคะ เห็ดละโงกก็ไม่มีแล้วนะคะพี่น้อง เหลือแต่เห็ดดินเนาะ ค่ะ วันนี้มาลุ้นกับยายตุ้มเนาะ จะหมานบ่ นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งห่างๆ กัน ประมาณสี่ห้าดอก ดอกสวยๆ นะคะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ หน้าวัวจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าวัว นึ่งแซ่บแกงแซ่บ อีกดอกหนึ่งใกล้ๆ กันนะคะ เจอกันเมื่อสายไปอีกแล้วนะลูกเอ้ย เจอกันเมื่อสายไป ขา สมบูรณ์ ดอกงามงาม หน้าแหล่งามงาม ดอกงามแฮง จุ่มจีงามงาม ดอกแบบนี้แหละพี่น้อง ดอกละคำ โอ้ย พอดีคัก เปื่อยเกินไปอันนี้ เห็ดถ่าน จุ่มจีงามๆพี่น้อง เพิ่นลี้อยู่เลยนี่ <laughs> ลี้อยู่ก็ยังเห็นยายตุ้ม งามๆนะจ๊ะ โอ้ อย่างงามเลย เห็ดหาดพี่น้อง บางคนกินบางคนไม่กินนะเห็ดอันนี้นะ บางคนว่ามันหืนแต่ยายตุ้มกินมันเป็นยา แซ่บคือกัน อย่างงามเลย กำลังขึ้นจากดิน มื้อนี้ก็มานำหลังเพิ่นนะพี่น้องมาสาย เมื่อเช้านี้ไปใส่บาตรก่อน เดี๋ยวจังได้มา เห็ดหาดนี่เพิ่นบ่เห็นหรือเพิ่นบ่เอาเนาะพี่น้อง เพราะบางคนก็ไม่กิน อย่างงามเลยดอกนี่ สวยมาก ฮอยเพิ่นถิ่มเห็ดพี่น้อง มานำหลังเพิ่นเอ้า เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะมงละดอกสองดอก เหลือตาเพิ่นเฮาจังได้บ่เป็นหยัง เทวดาเพิ่นหาสิจงไว้ให้ดอก เก็บไปเนาะพี่น้องมงละดอกสองดอก ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เอาบ่เห็ดอันนี้ บ้า กินเซฟอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นบ่เอาแล้วเนาะจังเหลือฮอดยายตุ้ม เห็ดข่าพี่น้องมันหืนมันขมบางคนว่า เพิ่นบ่กิน สองจุงจี หวานเป็นลมขมเป็นยา งามๆจ้ะ โอ้ยหน้าแหล่เด้นี่พี่น้อง คืออยู่เป็นแปลนหนึ่งเพิ่นคือบ่เห็นเพิ่นมาก่อน สงสัยเพิ่นจงไว้ให้ยายตุ้ม ป้าดอกอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเด้นี่เห็ดอันนี้ เห็ดข่า ใส่เพิ่นบ่เอาอีหลีแหละเห็ดอันนี้มันจึงเหลือ หรือให้ยายตุ้มแต่แฟนอัน ยายตุ้มมักเด้อเห็ดอันนี้พี่น้อง เพิ่นมักขมๆนี่ เพิ่นจะชอบ หน้าแหลงามๆเลยพี่น้องดอกนี้ เห็ดหน้าแหล อันนี้หวานหนึ่งก็หวานแกงก็หวานเห็ดอันนี้ บ่ขมบ่หืน เอาไปนึ่งเห็ดเท่านะนึ่งแซ่บ
มาคนเดียวคุณหมอ
มาผู้เดียวมื้อนี้
โอ้ระวังไหน
ยะ ผู้บ่าวลัดปะติ <laughs> ผู้บ่าวทางใดเด้สิมาลัด
โอ้ย
มันเท่าละฝนตกเนาะ <laughs> นี่ดอกตูมก็มี ใช่ว่าจะมีแต่ดอกบานๆซะเมื่อไหร่เนาะ พี่น้องเนาะ ตูมๆก็มี นี่ไงสวยๆเลย โอ้ยบ่ได้เห็นเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นดำ เห็ดถ่าน บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอก เพิ่นอยู่กับใบไม้ ดอกตูมๆก็เยอะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดีนี่ก็ตูมๆ เห็ดถ่านพี่น้อง นี่ก็ตูมๆ ดอกนี้คืองามแท้ นี่ ฟิตไว้จัก เดือนนึงนี่เห็ดอันนี้ แล้วเอาออกมานึ่งมาแกงนี่ไม่ขมเลย ดอกนี้ก็ไม่ได้บานมากนะ บานพอดีสวยงามเลย นี่สิเต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอามากระตาเดียวเต็มแล้วก็สิเมื่อ ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เอาเฮ็ดอันนี้ได้พี่น้องคิดว่า เฮ็ดออกหลายเพิ่นก็สิเลือกเอา เห็ดขาเขาเรียกเห็ดขา มันละงามแท้พี่น้อง ฟีดไว้ดึงเดือนเอาออกมากินนี่แซ่บ งามเนาะ อันนี้เห็ดดินข้าวแป้ง โอ้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เอาอีหลีล่ะพี่น้องเห็ดอันนี้ มันจึงเหลือหลายแท้ เพิ่นเลือกกินเห็ดยามนี้มันออกหลาย เห็ดขาเพิ่นบ่เอา ลางคนช่วงเห็ดละโงกออกฮอดบ่เอาฮอดเห็ดดินเอาแต่เห็ดละโงก อันนี้ก็เห็ดหาด โอ้ยเปื่อยโพด ดอกงามงามเพิ่นก็บ่เอาเนาะเพิ่นผู้มาก่อนนี่ โอ้ย ได้บ่ บ่ มีแต่เห็ดค่ะ มานำหลังเพิ่นเนาะเฮ็ดได้แต่เฮ็ดค่าเพิ่นบ่เอา <laughs> เอาบ่แมน งัวเท่าละบ่ เออได้อยู่บ่เพิ่งมาบ่ โอ้นี่มีแต่เฮ็ดข่าพวกเอ้ย หลายอยู่เฮ็ดข่านั่น มีอยู่ค่ะ เฮ็ดข่าหลายค่ะหลาย เนาะ ปิ้งป่นใส่ปลาทูแซ่บเด้อนี่ สิเต็มกระตาแล้วมีแต่เฮ็ดข่า เออเพิ่นไปธุระเห็นเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ย่างไปส่องพ่อเมียเพิ่นจักไปทางใด ปาดพี่น้อง เฮ็ดพี่เบื่อ นี่อีพวกเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่เห็นบ่เพิ่นคือว่า ยังบ่เห็นเฮ็ดจักดอกเพิ่นย่างกายแล้วทางนี้ อีพวกเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เอาได้เฮ็ด ข่าพี่น้อง กินแล้วเซาท้องอืดแล้วอะ คะแนนได้แล้วอะเฮ็ดข่าก็ได้ แต่เฮ็ดหลายช่วงนี้มันออกบางคนเพิ่นก็เลือก นี่แฟนยายตุ้มก็มัก ป่นใส่ปลาทูแซ่บพี่น้องบ่ขมเลย นี่เด้ โผแล้วคือบ่เห็นแล้วย่างมาได้หม่องนี่ แล้วย่างเร็วบ่ละละกายเฮ็ด เลือแต่เฮ็ดขานี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอื่นเพิ่นก็บ่เลือให้ดอก ดอกนี้รอดสายตาผู้มาก่อน เพราะว่าหยัง ใบไม้ปกไว้ หน้างัวเลยนี่พี่น้อง มีแต่เฮ็ดข่าได้เต็มกระตาก็ได้ <laughs> เฮ็ดผู้เพิ่นบ่เอาเด้ เฮ็ดหาดงามขนาดพี่น้อง อย่างสวยเลย ดอกนี้สวยมาก ดอกใหญ่เลย อีกหนึ่งดอกใกล้ๆกัน นี่ อุ้ยเฒ่าแล้วอันนี้เปื่อย เอาดอกวัยรุ่นวัยรุ่นบ้าง เจ้าแต่ดอกเฒ่าไรเนาะพี่น้อง มีดอกงามๆก็มีพี่น้อง ดอกไม่บานมากก็มี แบบนี้ก็อยากออกเนาะ เอ้าออกอะ สิเต็มกระตาแล้วเลาะเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผู้มาก่อนก็ขวัดได้พี่น้องเอ้ย อีผู้เรามาก่อนแล้วคือย่างกาย แล้วย่างฟ้าวน้ำเฮ็ดบ่ผู้ เฮ็ดถ่านนี่พี่น้อง สี่ดอก ถ่านดอกเล็ก งามเอาพี่น้อง อู้ย เบี้ยใบหลายทาง มาหึงแล้ว
บ่เอานะ
ใช่ละ แหน่เฮ็ดดิน
มีแต่เฮ็ดดินก็บ่ได้เอาเฮ็ดขา
ฮะเด้เฮากะเลาะมาตะนา
นะก็ได้อยู่ มันจะเข้าแล้วเนาะ
ฝนตกมันนำ เท่ากับนึ่งแซ่บ เอาไปนึ่ง
อัดตู้ไว้ผม
อัดฟิตไว้ เจอกันทุกวันเลยเรา <laughs> เอาอยู่บ่เฮ็ดทาน
บ่เอาเลยผมบ่เอา
เอาบ่เอา ตีสมพ่อมันเหลือหลาย
ตอนทักใต้ผมทั้งอันหน้าทั้งเพื่อนให้ขนาดให้ขาด
เจ้าไปทางขวาเด้อเฮาสิไปทางซ้ายมันแยกกันนะเอามันมานเด้อ ลี่ยูจึงรอดสายตาผู้มาก่อน หน้าวัว หาเก็บดอกตุ่มๆกัน <laughs> เก็บปักปิดออกไปเลาะเมื่อพี่น้อง อันเด ดอกงามปานหยัง เพื่อนบ่เอายายตุ้มจังเอาเฮ็ดอันนี้ค่ะ งามแท้ เห็ดขาเขาเรียกเห็ดขาได้พี่น้องเอ้ย เป็นยาได้นี่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นี่ งามแท้ เอ้ยไผ่บกินยายตุ้มกินเอง เห็ดหำฟ้านใหญ่พี่น้องบู๊ยหน่วยใหญ่ขนาด เห็ดหาดยังสวยเลย สีส้ม เลี้ยงใจวายอ่ะ ปาดดอกงามเอา เต็มแล้วพี่น้อง แล้วเบื่อแล้วทางเมื่อได้นี่ เห็ดหาดน้อยก็บ่ประมาทพอได้ เก็บเอา ใกล้สิฮอดเถียงนาแล้วก็ได้อีกหน้าวัวสองดอก ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ หน้าวัวสองดอก ได้หน้าวัวแล้วก็ได้หน้าแหล่ ดอกสวยๆเลย สวดกระตาแล้ว ดอกงามๆแบบนี้ไม่เอาได้ไง แบบนี้ไม่เอาได้ไง ตูมเลย สิฮอดเถียงนาล่ะพี่น้อง ดอกนี้น่าจะเป็นดอกสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จะถึงเถียงนาแล้ว ถึงเถียงนาน้อยแล้วพี่น้องจ้า เถียงนาน้อย วันนี้ก็บรรลุประสงค์นะคะพี่น้อง ตั้งเป้าหมายไว้1กระตาก็เต็มสวดกระตาเลยนะคะ วันนี้ 15 สิงหาคม 2566 เก็บเห็ดก็บรรลุเป้าหมายนะคะพี่น้อง ยายตุ้มก็หมานคือเก่านะคะ เห็ดดิน เห็ดข่านะคะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่นะคะ วันนี้ก็มีความสุขในการหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ